พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอบางน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จนกว่าสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 จะคลี่คลาย ขออนุโมทนาในพระราชกุศล ศรัทธาด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จพระบรมพิตร พระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักชัย แห่งราชอาณาจักรไทยตลาดจิรัติการเทิน วันนี้ตรงกับวัน อังคารที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 มีคณะท่านเจ้าภาพที่มาร่วมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลประกอบด้วยคณะที่ 1 คณะศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์สมชายนันทโก วัดหนองรี ฉะเชิงเทรา เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร ประจำวันอังคารทุก เดือนนะก็มาบ่อยมาประจำประกอบด้วยวันนี้นำอาหารมาประกอบด้วยหมูปิ้ง ต้มจืดมะละยำวุ้นเส้นแก้ว ขนมประกอบด้วยข้าวเหนียวหน้าสังขยาปลาแห้ง ญาติโยมที่มาทำบุญในวันนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่คณะศิษยานุศิษย์พระอาจารย์สมชายนันทโก และอุทิศให้ บรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวร คณะเจ้าภาพอยู่ที่วัดหนองรี ตำบลพนมสารคามอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา คณะที่สองเป็นคณะของครอบครัวเตชะกมลสุข และเตชะคุณพิพัฒน์นำโดยคุณประสิทธิ์เตชะกมลสุขเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลโดยการนำบริจาคปัจจัยจำนวน 5,000 บาท ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวและหน้าที่การงาน คณะที่สามเป็นคณะของคุณ แม่ทองดีบุญประเสริฐพร้อมครอบครัว เป็นเจ้าภาพถวายปัจจัย ค่าภัตตาหารจำนวน 1,000 บาทถวายค่าน้ำค่าไฟจำนวน 1,000 บาท แล้วก็กล้วย น้ำว้าจำนวน 30 หวี คุณชวีวันทัพเจริญ ร่วมบริจาคค่าไฟเป็นจำนวนเงิน500 บาท ขณะนี้ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวและหน้าที่การงาน อยู่ที่ 19/595 หมู่ 13 แขวงและเขตคลองกลุ่มเขตบึงกลุ่มกรุงเทพมหานคร ก็ขออนุโมทนาในคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ได้มาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุ สามเณร ก็นิสิตของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ขออนุโมทนาขอให้ท่านเจ้าภาพทุกท่านจงมีความสุขความเจริญปราศจากสิ่งใด อันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอให้สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จทุกประการเทอญ ต่อไปขอให้ญาติโยมเตรียมกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติ ระโสยถา
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน 1,000 รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา